มาลุ้นมาลุ้น ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แหนี้
อุ้ยแหนี้
อ่ะ รอสัญญาณจากเจ้าของสระครับ เอาไหนเจ้าของสระ เอาแหขึ้นศอกแล้วครับ ก็ จะนับถอยหลัง ฉาแรกครับบัตรราคา 3,000 บาท 12 ที่นั่งบวก ผู้จัดอีก2ที่นั่งครับ เรามาชมกันว่า เซียนแหท่านใดจะหมาน ว่าท่านใดครับ บัตรราคา 3,000 บาทอ่ะผู้จัด นับแล้วครับ อ่ะนับถอยหลัง อันนู้น เจ้าของสระกำลังเดินมาครับนู่น เสื้อแดงๆ2คนฝั่งนู้นครับ อ่ะเตรียมพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ เริ่มแล้วครับฉาแรก โอ้ รอชมกันครับ ใครจะหมานกว่ากัน ในราคา 3,000 บาทนะครับ รับประกัน ที่นั่งละ60 กิโลขึ้นไปครับ ถ้าเซียนแหท่านใด ไม่ ถึง60 กิโลก็ จะคืน เงินครับเป็น ข้อตกลง อ่ะครับ ฉาแรกขึ้นมาครับแพขาวโอ้ ตรงนี้ครับ จระเม็ด ดูทีมงานโตนเป๋ครับ ฉาแรก ครับ ข้อตกลงก็คือมีตัวช่วยครับ1 คนในการช่วยแกะปลาครับ ได้แค่คนเดียวนะครับในการช่วยปลดปลา ก็เป็นข้อตกลง ของทาง เจ้าของบ่อ ก็ถือว่าทุกคนต้องเคารพกติกาครับ โอ้แหฝั่งนู้นครับ โอ้ พัก แบกกัน3 คนเลยครับ ยังไม่มีคนได้หวานฉาสองครับนี่อยู่ในระหว่าง ปลดปลากันโอ้ดูฝั่งนู้น เดินมาฝั่งนี้ ชมทีมงานครับ ฉาสอง
มาดูเลย
เอาฉาที่สาม โอ้ อ่ะ จวด នោះស្នៃនោះប្រំពីលសេនត្រូវជា ចាប់និនស្ញេ
เรื่องมาคอมจะมาแต่ไม่ทับ
ดึงแล้วครับ รอชม จะซึมยูมไหม มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ วานได้คนละสองสามฉาย ปลาเริ่มสาวไม่ติดแล้ว <laughs> สอง สองมัน ไม่มีแรงแล้วผม สู้ๆ
ซูมยูไหม
แพ้ข้างๆมันหมดแรงแล้ว
สั่งมาแต่เมื่อวาน เอาให้ซูมยูนะ ทั้งช่วยทั้งอะไรหมดทุกอย่าง
โอ้ดูแหฝั่งนู้นครับ โอ้
สองคนบอล
ยกแทบไม่ไหวครับ
ไว้วิ่งประมาณไรตัดยืน
แห่เลยเป้าแห่แห่ไอ้เครือตรีแต่ตรีแห่เลยจ้ะ ว่านี่โง่แล้ววะแห่เลย
นี่
มายืน
ตะรมไวงั้นแหละ
นายหน้าร้าตัว
ฉีกเลยครับฉีกแหเลยครับ
เนี่ยใจ
แหไม่ได้ให้ฉีก
ได้เลยเนาะ อีกก็ต้องได้ความแก้วอย่า ไว้ชื่อได้เลยบองเลย
เงียบไปได้เธออยู่นะ
ยาบ้านกี่สั่งหมู
มาแล้วครับมาแล้ว
ยาบ้านล้อลาดรม
โอ้ลากขึ้นแหตะรมใช่ไหมลากแบบนี้
แหตะรมลากเลย
<laughs>
ลากนี้ต้องแหตะลมอย่างเดียว
นั่นแหละ
ฉีกได้ฉีกเลยคอยเร็ว
ฉีกเลยฉีกตะรมบอกให้ฉีก
โอ้
โอ้
ทอง
โอ้สองโอ้
หวานแล้วจะเอาปล่อยลงพื้นอีก
ได้ปลาเยอะปล่อยคืนนะ
เอ๊ะบองนี่บองนะ
มาตะบานมั้ง
โอ้ปัญหาคือการแกะปลาครับ
ปลา ดิเกิด
ไม่ได้ยินตะรมบอกให้ฉีกเลยฉีกฉีก ข้อหนึ่งปึ๊ด
เออนะ
แจ๋ว
ไม่เป็นไรนิดเดียว อะไร
เอาเร็ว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 
บัตรรุ่นนี้ไง
เอา กดแข่งกับเวลาครับ ใครไวก็ ไปวันต่อไวครับ หักเงี้ยงเลยยุ นั่นแหละ ทีมงานฝั่งรถอะรถเร็ว ฝั่งนู้นครับรถไวๆแป๊บเดียว ทำนานครับแหเขาไม่ค่อยติดเหมือนทางนี้ แกะง่าย อ่ะ สาวขึ้นมาแล้วครับ โอ้มีแต่นิลล้วนๆเลยครับ ชาละประมาณเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับโอ้โหปลานิล ใช้ปลานิล เอาถุงมาแค่นี้ไม่พอครับใส่ไม่หมดหรอก โอ้ ได้นิลไซส์ประมาณ 7-8 ขีดนี่ สัก100 ตัว อยู่ได้เลยใช่ไหมโขง ตัวไซส์ 7-8 ขีดได้สัก100 ตัวนี่สบายเลยนะ อยู่ได้ เอาแหแดงครับ กำลัง แหแดงปะทะแหแดงครับเอา ของพี่หานครับ
รถล้นที่ว่ากำลังกัด หมวดทอม
ฝั่งนู้นครับ แหแดง จวดแหใหม่ครับ โอ้ แหใหม่นะครับมา ลองหวานดู
นี่นะ เฮ้ย บัดเฮ้ย
เป็นไปได้ครับติดมาตัวเดียว
หมดแล้วจ้า
ยัง อ่ะหวานมาอีกรอบนึง จวดอ่ะ แล้วไปขึ้นสระ ว่าฝั่งนู้น ได้หวานอีกรอบหนึ่งนะครับ แกะเสร็จไปรอบหวานมาอีกรอบหนึ่งนะ ได้แกะอีกแล้ว
คุณปักป้ายผมก็เหยียบผมก็เลยหวานเหยียบไปนู่นไง ก็เห็นปลดปลาอยู่
เอา
มันเหมือนไปทางนู้นนะปลาน่ะ ทางนี้ไม่มีปลาเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว เสียงโค้งว่ามีตึกมีตักอยู่ครับ มาดูจะซุ่มยูไหม โอ้ ซุมยูม จาระเม็ด เจ้าของบ่อลากมาจากบ่อฝั่งนู้นครับ ลากมาเทเพิ่มครับ ไว้เซียนแหหวานวันนี้ครับลากเมื่อวานเอามาปล่อยเพิ่มประมาณ200 โลครับ
ตุ้มนินชมวะ
โอ้ แหนี่
อะไรเป็นไรดาวไตรต้องตรวจกันเลย
ปลานิล แต่ไซส์สวยๆแล้วครับ ฝั่งนี้ ปลานิลเข้าตลอดเลยครับวาน ติดเกือบทุก ชาเลยครับ เอาของหวานไปฝั่งปลานิลหน่อยดิ
มา
ตอนนี้เราได้รับเกียรติรับเชิญ
โน่ เดี๋ยว
ชาวฝรั่งเศสมาหว่านแหครับผม
จบมา อะไรไอ้ถ้าป้ารุ่นแรกแน่นอนเลยกรมตะปูไอ้ตรงอามุยมกกรมตะปูปรุยกรมตะปูปรุย
เมียนโปรยเมียน
ชอบ ชอบชอบชอบ
ตรปีไหนเอง มันย้ายโมยเตอ มันย้ายโมยเตอ
บอกกับมันดอดเบอร์8มันลงตะปูผอง
มันย้ายโมย ใจด้วยชกมาชกประมูลเลย เดี๋ยวอยู่แต่ไกลมันดิ
สอง
เอาปลาหมอไม่ได้บ่ ผมปะจะมันครับปรำรวมดิ้ง
เอาตู้
ไปเชียงจ่า
เตะ
ดูดูชกเลย
เอ้ยนี่นะเอ้ยถ้าปลาหมอได้รางวัลนะนี่
ประมูลเอามาตีไปดิ ประมูลเลยประมูลเลย
แค่นั้นแหละครับ
สาม
อะไรเนี่ย
นี่จะจุดเลยเลย
อุ้ย
จบบอกเต๊กเต๊ก
เอาเต็กเต็กเอาเต็กเต็กครับ
ไอ้อันนี้แต่ตัวอะไร
หมดแต่ฉันบอกเจ๊เจ๊ลึกใส่
เอาลุ้นครับผมจะมีปลาช่อนติดมาไหมครับผมเอา
ปลาช่อนโดนอยู่แต่มันจะมาไม่มา
มันต้องมา
ปรากฏเยอะมากเลย
ถ้าไม่มาเสร็จทหารนะ
กดสามแล้ว
เลย
อ่ะ
เอาเตรียมแหเลยนี่เตรียมแหเลย เตรียมซ้อนเลย
เอา
โอเค ผมประมวลเกี่ยวกันจะการโต
อะไรเยอะเรามันเหี้ยเจือนนะ
เอาสัก
มุดแล้วครับมุดแล้วครับมุดแล้ว
50 ตัว
โยมรอยตู้
โอ้เยอะเกิน
ออนปี
อ่ะ
มันออนปี
ข้ามเขตบ่
ตะลัน
ข้ามเขตข้ามเขต
ตะลันร้อยปีฮีเปียกหน้าเตอนี่
อ่ะดึงขึ้นมาดึง
อยากได้ปลาช่อนอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามแล้วสามแล้ว
อุ้ย
สี่
1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวแล้วหนู ปรากฏล้วนๆปรากฏล้วนๆ
บันเทิงครับวันนี้ อู้
เรามีความสุขก็ได้ปรากฏ
ประหอจะจึง
เอา
อุทเน่งอุทเน่งท้องนับ
โอ้ทหาร ตื่นเต้นคนเดียวฝั่งนู้น เอาเร็วอะ
นั่นปลาช่อนขึ้นแล้วทหาร
ปรากฏ
นั่นปลาช่อนขึ้นแล้วเนี่ย
อูลงจะจึงอัน
อันจะมูดจึงสนาย
เอาเร็ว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 ตื่นเต้นอยู่
ประมูลจึงมุชบเลย
โอ้ยปั๊มมานั่นเต้นข้างอันนี้
จานจึงดูไออันจับ
นี่ไม่ต่ำกว่า100ตัวแหละดูแล้วนี่ดูจากการ
สาวขึ้นใช่ไหม
น่าจึงสนาย
พูด
นี่นั่นแหละกรมเลยนะ
เต้นเนี่ยเต้น
ตี
มันเอาปีร
เอาละเกิด
เอาเร็ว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 
สัญญา
เด้อ
เอาตามตรา
เอา
เรา
เราทำเมียนเจี๊ยบอ๊อดขนาดนี้
อายะ
ติงเยอะแต่จึง โอ้ปรามิน นูมุตะเกียนจนมูนูอุสเนเจนตบัด ปลาดุกออกไปแล้วเอ้ยจะตัวมันไป
ไปแล้ว เฮ้ยปลาดุกออกแล้วปลาช่อนจะเหลือบ่
นั่นแหละปลาช่อนไปแล้วปลาช่อน
อยู่ น่าจึงใส่ ก็ดูคนสาวอ่ะอยู่ ชบ
อันนี้อยู่ยกอันอยู่เต็มตัว
เอาเร็วเร็ว
น่าจะ
นี่น้องนายอัน
เอาจับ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 
เราเต้า อะไรมีด้วย
จับจับจับ
เอามาลุ้นมาลุ้น
นี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ
กดล้วน
แห่นี้
อุ้ยแฮนี่
โอ้
โอ้ยปรากฏพี่น้องเอ้ยตายตายตายเอา
โอ้
ทั้งปรากฏด้วยทั้งปลาช่อนด้วยครับเนี่ยเฮ้ย
ชนกล้องพังหมดโอ้
ได้แล้วเด้อปลาช่อน
โอ้ เอาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยครับผม
โอ้แห่นี้
นี่ครับรางวัลครับรางวัลครับ
นี่ครับผมรางวัลรางวัล
200 บาทอ่ะ
อุตเนกับเลยทำไม
รับรางวัลเลย
เดี๋ยวรับรางวัลก่อนนะครับ
พี่อะไรเยอะนี่
ต่อหน้าต่อตาเลยครับผม
เอาของรับรางวัล
เอานี่เด้อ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 เอา
เอาพี่
รับเลย
กล้อง
ผมครับ
เอาถือให้ก็ได้
เดี๋ยวมอบรางวัลกันนะ อ่ะ
ในปลาในปลา
ขอบคุณพี่อีสานตรงน้อยครับ
นี่ปลานะฮะหลักฐานหลักฐาน
ปลดมาปลดมา
เอาปลดมา
<laughs> เอาปลามาก่อน เดี๋ยวจะมอบรางวัล
นี่ครับผม
เอาปลาไหมพี่จะเอาปลาด้วยไหม
200 บาทครับผม
ให้เลยให้เลยให้ปลาเลยครับ
ให้ปลาแกใช่ไหม
เอาให้เลยโอเค
ให้เลย
ราคา 200
ขอบคุณครับผม
มารถทองลงรถเจ๊
บาท อ่ะมอบรางวัลครับต้อง
โอเค เอาไว้ก่อน
ขอขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวแถมปลานิลสักตัวสองตัว
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
เอาพอ
เอาโอ้แหนี้ครับ
อุ้ยนี่
รับจบเลยครับแหนี้
นอกจากได้200พี่น้องเอ้ยนี่ปรากฏนี่โลละ250นี่ นี่กันแหนี่น่าจะมี600 700ได้ครับผมนี่
จะจับปลานิลให้แกด้วยพี่มะ
มันประมาณเสื้อ
โอ้โห
อันนี้อยู่เรื่อยไหม
เก็บตอนนี้นะก่อน เดี๋ยวนะ จะได้แล้วดู
ขออนุญาตไปปลดกันครับ
พี่บอกแล้วไม่